สวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ นี่ครับ อยู่กันตรงหมายตกหมายปักปลาครับ เพื่อนๆ หมายปักปลาช่อนเรา เปิดหมายใหม่ครับวันนี้ ก็จะเป็น หมายป่ายะขน แล้วก็ลึกเข้าไปนี่จะเป็นผักตบครับ ป่าผักตบแหวกไว้ ว่าจะใส่เมื่อวานแล้วฝนมันตกครับ พอดีเลยครับ ฝนมันตกวันนี้ก็ได้โอกาสใส่เลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ จะค่ำแล้ว เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อเขียดครับ ไล่จับนี่ครับทุกคนเขียด ผสมไส้เดือนครับ ไปเดี๋ยวปักกันเลยครับผม นี่ครับ ผมแหวกไว้ข้างล่าง เดี๋ยวจะ สัก2-3หลังตรงนี้ผมจะใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนก่อนครับ ตรงปลาผักตบก็จะเป็นเหยื่อเขียด ลุยครับผม ต่อจากคลองเก่าครับ คลองเก่าที่ผมพาทุกคนมาใส่อ่ะ จะเป็นเหยื่อไส้เดือน ขอเป็นเหยื่อไส้เดือนก่อนก็แล้วกัน เหมือนเดิมครับทุกคน ไส้เดือนก็เกี่ยวทั้งตัวเลยครับ นี่ครับผม ไปหลังต่อไปกัน หลังนี้ จะเอาลองเป็นเขียดครับทุกคน หมายป่าทูบตรงนี้ ลองหลังนี้ลองเป็นเขียดดูครับทุกคน ผสมกันไป เขียดตัวสวยๆเลยครับนี่ ไปครับผม คำไวครับ นี่ครับเพื่อนๆหมายแบบนี้ต้องไส้เดือนครับ หลังนี้ต้องไส้เดือน ไส้เดือนนี้ก็จะเป็นปลาดุกครับทุกคน ชอบ นี่ครับผม ไปครับผมทีนี้ก็จะเป็นเหยื่อเขียดทั้งนั้นละตรงนี้เป็นป่าหญ้าขนสัก 2-3 หลังครับที่เหลือก็เป็นป่าผักตบหมดเลย นี่ครับเริ่มจะมีแบบผักตบมาแซมๆครับผม เดี๋ยววันหน้าผมว่าจะข้ามไปแหวกฝั่งนู้นอีกครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมขอใส่ให้มันแล้วก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมายามด้วยกัน ค่ำแล้วครับผมตอนเนี้ย เขียดดิ้นดีครับไปครับผม ผมขอใส่ให้แล้วก่อนโอ้โหทุกคนครับ ใส่เสร็จ ค่ำพอดีครับทุกคนโอ้ ไปครับผมเดี๋ยวมาเลาะยามด้วยกันครับผม เลาะกินพักกินน้ำกินท่าก่อนครับไปครับผมค่ำมืดตึ๊บ ยังบดทุ่มเลยครับทุกคน6 โมงกว่า 6:30ครับผม ไปครับผม ไปครับผม ได้เวลาเลาะยามเบ็ดกันแล้ว ทุ่มครึ่งนะครับทุกคน2 ทุ่มแล้วไหมตอนนี้2 ทุ่มแล้วครับ ไปดูหลังนี้กันเลย หลังแรกโอ้โห รูดทุกคน ดูครับ พันอยู่อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมใส่เหยื่อเพิ่มก่อนครับผม แป๊บนึง ไปครับผมหลังแรกก็หลุดเลย โอ้ทุกคนครับผมเลาะยามเบ็ดมาเป็น10 หลังอะทุกคน ปลาบอกกินเขียดเลยครับเนี่ยแต่หลังนี้น่าจะเป็นปลาหมอมั้งเนี่ย นี่เป็นเหยื่อไส้เดือนครับเนี่ย โอ้ปลาหมอน้อยครับเนี่ย โอ้บ่น่าเชื่อครับ เป็นไปได้แล้วอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับเพื่อนๆ เป็น10 หลังแล้วครับเนี่ย เหยื่อเขียดซะแม่ปลาบอกกินนะครับ อันนี้ไส้เดือนครับเนี่ย โอ้โหแปลกแปลก แล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ลงเม็ดแล้วครับทุกคน โอ้บ่น่าเชื่อครับทุกคน บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ <laughs> โอ้ เป็นไปได้ยังไง เบ็ด10 กว่าหลัง ติดปลาหมอตัวเดียวครับเนี่ย ปลาหมอก็เก็บ โอ้ ฝนมาแล้วครับทุกคน ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ทันบ่นอทันบ่นอ สงสัยจะได้ยามแค่รอบเดียวครับทุกคน โอ้ไปครับ โอ้หลังนี้ติดครับเพื่อนๆโอ้ดูฝนตก เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเป็นปลาอะไรดิ้นดิ้นยุบยับยุบยับ มีสองอย่างให้ดูครับให้ลุ้นอู้ลื่น ดูกับช่อน โอ้ปลาดุกทุกคน อู้ ใสสวยใสสวย อึ๊บโอ้ลื่นครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ปลาดุกหนึ่งแต้ม โอ้ยฝนฟ้าบอกเป็นใจเลย โอเคครับผม โอ้ยฝนตก เปียกหมดเลย ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ถ้าฝนตกอีกก็น่าจะยามอีกรอบนึงถ้าฝนตกก็ พรุ่งนี้ครับทุกคนอย่ามาลุ้นด้วยกัน ปล่อยเบ็ดทิ้งไว้เลยพรุ่งนี้ค่อยมายาม ไปครับผม อู้ยามมาตั้งหลายหลังทุกคน หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับดู โอ้ เหยื่อเขียดก็ ปลาบกกินเลยครับทุกคน ปลาบกกินเขียดเลยวันนี้ หลายหลังเลยครับเนี่ยเพิ่งได้แค่ <laughs> ทุกคนดู รอบแรก ปลาหมอกับปลาดุก โอ้ ไปครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นมายามอีกรอบนึง ว่าจะได้เพิ่มบ่ <laughs> เย่เย่เย่ครับ โอ้เหนื่อยเลย ไปครับผม ตอนนี้รอบ4 ทุ่มเลยครับเพื่อนๆโอ้ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ น่าจะไม่ได้เก็บหรอกครับ น่าจะได้มายามอีกพรุ่งนี้อีกรอบนึง ไม่รู้ว่า วันนี้เราจะยามหมดหรือเปล่าฝนมันตกแล้วตอนนี้ อู้หลังนี้ยังอยู่ คือไปครับฝนตกแล้วไปครับตรงนี้หลังนึง ดูสิเป็นไงเอ้าหลังนี้ติดครับทุกคนหลังนี้ติด เป็นปลาดุกครับเพื่อนๆปลาซิวเต็มเลยครับเนี่ย ปลาซิวเต็มเลยตัวเล็กๆ หลังที่ติดพวกนี้ผมก็จะเก็บเลยครับ พวกที่ว่าเหยื่อยังอยู่ผมก็เดี๋ยวจะมาย้ำพรุ่งนี้เพื่อนๆไปครับ โอ้ขึ้นยากหน่อย เป็นตะพักสูง อึ๊บ โอเค หลังนี้ก็จะเก็บเลย โอ้ผมก็ คิดว่าจะแบบว่าปลาช่อนครับทุกคน หมายแบบนี้ เดี๋ยวต้องเอาใหม่ครับเดี๋ยวผมต้องลองเอาเหยื่อเขียดไปใส่อีกหมายนึงดู ไปครับ ลุ้นอีก ก่อนฝนจะตกแรง โหทุกคนดูดิจริงๆนะ ปลาบอกกินเขียดเลย เนี่ยยังอยู่คือเก่าครับเนี่ย โอ้มีแต่ปลาสลิดครับปลาสลิดนี่เต็มเลยเนี่ยเจอทุกรอบครับ เขียดก็ลอยอยู่ แปลกครับผม โอ้โหทุกคนดูครับ หลังสุดท้ายแล้วครับเนี่ยดูดิ เขียดก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับเนี่ย เดี๋ยวทิ้งไว้ครับเดี๋ยวมายามพรุ่งนี้เช้า เพื่อนๆยังไม่หมด ยังเหลือเหยื่อไส้เดือนครับ ประมาณ 5-6 หลังครับเหยื่อไส้เดือน แต่เหยื่อเขียด โอ้โหปลาบอกเข้ากินเลย แปลกครับแปลก ปลาบอกกินเหยื่อเขียด โอ้โหสรุปเลยครับทุกคนคืนนี้ นี่ครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เป็นไปแล้วครับ ปลาหมอ1ปลาดุก2ครับทุกคนปลาช่อนบอกกินเหยื่อเลย ปลาช่อนบอกกินเหยื่อเราเลยครับทุกคน เขียดเราก็โอ้โหดูยังเหลือเยอะเลยครับเนี่ย นี่ครับเขียดเรายังเหลือเยอะอยู่เลย พรุ่งนี้น่าจะผมว่าจะเอาเหยื่อเขียดนี่ไปใส่ สระที่มันน้ำใสครับ สระที่มันโล่งๆ แต่หมายที่รกๆนี่ผมจะเอาไส้เดือนครับพรุ่งนี้ คอยติดตามครับ ทุกคน พรุ่งนี้เดี๋ยวมายามอีกรอบนึงตอนเช้าครับ ว่าจะได้เพิ่มบ่ หรือว่าจะได้แค่นี้3แต้ม ใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องหนุ่มบ้านโนนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นมายามด้วยกันครับตอนเช้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ พาทุกคนมาเลาะยามปลาครับ เมื่อวานนี้ฝนตกครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรง ว่าจะพาทุกคนมายามอีกรอบนึง บ่ได้มาเลย นี่ครับทุกคน หมายนี้ผมก็ยังไม่ได้มาแหวกใส่เลยครับเดี๋ยวว่าจะลองมาใส่ดู ไปครับไปดูเบ็ดกันดีกว่า เมื่อคืนนี้บ่หมานครับเพื่อนๆ อู้บ่น่าเชื่อครับ เบ็ดเป็น10กว่าหลังอะครับ ได้ปลาหมอตัวนึงแล้วก็ปลาดุก2แค่นี้ครับทุกคน เป็นไปได้ยังไง ไปครับ ไปดูเบ็ดเราดีกว่า โอ้โหทุกคนดู ขาวๆนะครับเนี่ย โอ้บออกมาจริงครับปลาช่อนบอกกินเบ็ดจริง เหยื่อเขียดนะครับเนี่ย โอ้ครับ รอเก็บครับผม หลังนี้โดนครับทุกคน หลังนี้โดนครับ นี่ ปลาดุกครับทุกคน เสียงปลากินเบ็ดผมอีกทุกคน อู้หลังนี้ครับหลังนี้ แป๊บนึงครับ ปลาอะไรเนาะ โอ้อันนี้ปลาช่อนครับเพื่อนๆอู้ตัวนี้ไซส์สวยเลย นี่ไง เมื่อคืนไม่กินเบ็ดใช่ไหม เมื่อคืนนี้บอกกินเลยครับทุกคน เมื่อคืนนี้ได้ไป3แต้มครับ ได้ไป3ตัวกับปลาหมอ โอเคครับทุกคนไปดูหลังต่อไปกัน โอ้หลังนี้หลุดครับทุกคน หลังนี้หลุด โอ้หญ้าเป็นกระจุกเลยครับ นี่ครับทุกคนดู หญ้าติดขึ้นมาเป็นกระจุกเลยอ่ะโอ้โห พอเมื่อคืนนี้มายามมาได้ ฝนตกครับ ไปครับผมไปดูกันอีก โอเคครับทุกคน ได้2แต้มครับรอยามาหมดแล้ว ปลาช่อนกับปลาดุกครับ นี่ครับทุกคน2แต้ม เมื่อคืนนี้ได้3ครับ ปลาบ่ค่อยกินเหยื่อเลยครับเพื่อนๆ หมายแบบนี้ผมว่าไส้เดือนกินดีกว่าครับพวกปลาดุก งวดที่แล้วมาใส่เป็นเหยื่อไส้เดือน บ่ค่อยพลาดเลยครับ ปลาดุกกิน รอบนี้เป็นเหยื่อเขียดครับทุกคน เขียดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับห้อยอยู่กับเบ็ด ปลาบ่ออกปลาบ่กินเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องหนุ่มบ้านโนน <coughs> ลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ